สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับประเทศกรีกหรือสาธารณรัฐเอลเลนิกกันนะครับ หลายๆคนคงรู้จักเทพเจ้ากรีกโบราณ เช่น เทพซุส เทพโพไซดอน เทพเฮดีส และเทพแห่งสงครามฮาเดสนะครับ และยังมีค่ายหนังต่างๆ ที่นำชื่อเทพเจ้ากรีกมาเป็นตัวละคร เช่น มาเวล และ ดี ซี Comics มารับชมรับฟังประเทศกรีกไปพร้อมกันเลยนะครับ กรีกตั้งอยู่ในคาบสมุทรบอลข่าน มีลักษณะทางภูมิประเทศเป็นพรมแดนทางทิศเหนือติดกับประเทศบัลแกเรีย มาซิโดเนีย และแอลเบเนีย ทางทิศตะวันตกติดกับตุรกี และมีอาณาเขตติดกับทะเลอีเจียน ทางทิศตะวันออก และทะเลไอโอเนียทางทิศตะวันตก เมืองหลวงนะครับ เมืองหลวงคือมหานครเอเธนส์ ตั้งชื่อตามเทพเจ้า เป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมของประเทศกรีก และสมัยก่อนก็ยังเป็นเมืองศูนย์กลางทางด้านศิลป์ การเรียนรู้และปรีชา และยังเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด และถูกจัดอันดับเป็นเมืองที่รวยที่สุดอันดับ สามสิบแปด ของโลก ประเทศกรีกตั้งอยู่ทางทิศใต้ของทวีปยุโรป จึงมีสภาพอากาศค่อนข้างอ่อน และเย็นไปจนถึงร้อนและหนาว หมู่เกาะส่วนใหญ่มีภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน โดยหมู่เกาะครีตได้รับอิทธิพลพิเศษจากสภาพแวดล้อมทางทะเล และมีความใกล้ชิดกับแอฟริกาทางทิศตะวันตก และตอนกลางส่วนใหญ่เป็นภูเขาพอมโพนิดที่สัมผัสกับภูมิอากาศแบบอัลไพน์มาดูสัตว์ป่ากันนะครับ สัตว์ป่าในประเทศกรีซได้แก่หมาป่าสีเทา หมีสีน้ำตาลยูเรเชีย มิงอเมริกัน กวางแดง ประเทศกรีซมีประชากรประมาณ สิบจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านคน นับถือศาสนาคริสต์ร้อยละ เก้าสิบสาม นิกายออร์โธดอกซ์ร้อยละ เก้าสิบ นิกายคริสเตียนต่างๆร้อยละ สาม ไม่นับถือศาสนาร้อยละ สี่ อิสลามร้อยละ สอง ศาสนาอื่นร้อยละ หนึ่ง ภาษาหลักคือภาษากรีก ปกครองแบบระบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา มีประธานาธิบดีแคทเธอรีนา ซากิลวาโลปูโล และมีนายกรัฐมนตรีไคเคียรอส มิโทเทริส เศรษฐกิจของประเทศกรีก หลังจากมีวิกฤตการณ์เศรษฐกิจในพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรีกต้องขอความช่วยเหลือจากทางการเงินจาก ไอ เอ็ม เอฟ และปรับโครงสร้างทางการเงินของประเทศลดรายจ่ายภาครัฐ จนสามารถหยุดรับความช่วยเหลือจาก ไอ เอ็ม เอฟ ได้ในปี พ.ศ. สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สถานการณ์เริ่มผ่อนคลาย ทำให้ตลาดหุ้นกรีกที่เคยดำดิ่งอย่างต่อเนื่อง ฟื้นตัวกลับมาได้ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ทางรัฐบาลกรีกได้เริ่มต้นโครงการเฮอร์คิวลิส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ปล่อยเงินกู้ ดำเนินปรับโครงสร้างหนี้เสียในระบบประมาณ สามจุดสาม หมื่นดอลลาร์ ในฐานะผู้ป่วยยุโรป อุตสาหกรรมหลักนะครับ คือการแปรรูปอาหาร ยาสูบสิ่งทอเคมีภัณฑ์ ผลิตโลหะ เหมืองแร่ปิโตรเลียม จุดเด่นของประเทศกรีก คงไม่พ้นแหล่งท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวแรก อะโครโพลิส แห่งนครเอเธนส์ เป็นป้อมปราการที่อยู่ริมเทือกเขาสูง เป็นสถาปัตยกรรมและประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ที่สำคัญยังมีวิหารที่มีชื่อเสียง คือวิหารพาเทนอน แต่เพื่อนๆคงเคยจะได้ยิน หรือเคยเห็นภาพวิหารพาเทนอนจากหนังต่างๆมาบ้าง เช่น ดี ซี Comics อย่างเรื่อง Wonder Woman และบริษัท ทเวนตี้ Century Fox อย่างเช่นเรื่อง Percy Jackson and the Olympus ต่อไปนะครับ เกาะซานโตรินี เป็นเกาะของกรีกที่โด่งดังมาก อยู่ทางตอนใต้ของทะเลอีเจีย สถานที่ท่องเที่ยวซาคินทอส เป็นหนึ่งในเจ็ดหมู่เกาะในเขตทะเลไอโอเนีย ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทะเลที่สวยที่สุด หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับประเทศกรีก และถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้ไปเที่ยวหรือผ่านไป ก็อย่าลืมไปเที่ยวกรีกกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ